안녕하세요 มาเลยทุกคน วันนี้หลังจากที่เราห่างหายการสุ่มกาชาของไอเดนไปนานแสนนาน แล้ววันนี้เราจะกลับมาสุ่ม skin ของน้องเกดกันนะ มา นี่แป๊บหนึ่งนะ เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ๊ยไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ อย่า ไม่ แป๊บนึงทุกคน เราต้องเอาเกตไปบวงสรวงก่อน มานี่มา มาไปบวงสรวง บวงสรวง นี่ เราทำที่บวงสรวงไว้เราเรียบร้อย <laughs> ถ้ามึงไม่ออกนะเกตนะกูจะจุดไฟเผามึงเลย <laughs> มา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่หน้าตู้สุ่มกันเลยดีกว่า ในตู้สุ่มก็จะมี เดี๋ยวนะ โอเค ในตู้สุ่มก็จะมี skin ทั้งหมด3 skin ไป skin แรกกันเลยดีกว่าที่เราอยากได้นั่นก็คือ skin น้องเกสนั่นเอง โอ้โห โรสแมรี่ สวยอ่ะ
ว้าว
ก็เหมือนแมรี่อยู่นะ เอาดี เอาดีๆ อุ๊ย สวย อยากได้ จริง อยากได้มาก ดูดิ โอ้โห ไม่มี skin ทองก็เอา skin นี้ก็ได้วะ เอาจริงนะ ที่มาสุ่มในวันนี้ต้องการแค่ skin เกตเท่านั้นจริงๆ ก็ อ่ะ พอ ไปดู skin ทองกันบ้างดีกว่า skin ทองเป็น skin ของ นักบินกองทัพ โอ้โห โอ้โห อ่ะ ยังอ่ะ อ่ะ โอ้ย จดหมาย อ่ะ ยังอ่ะ โอ้โห ดอกอะไรวะน่ะ ดอกพิกุลรุ่นช่อง ไม่ใช่ กรุบ ดอกหนึ่งกรุบ ก็ถามว่าสวยไหมก็ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็อลังอยู่นะ
ว้าว
ไป skin ที่2 skin น้องกีตาร์ เอาจริงปะ ถ้าออกอ่ะ ขอ skin ไหนก็ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี จริง คือมันแบบ มันควรมีอ่ะ skin กีตาร์ก็สวย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ฉันว่า ทรงผมที่เขากำลัง ช่วงนี้เขากำลังฮิตนั่นก็คือทรงมอฮอบใช่ไหม เนี่ย ทรงอะไรครับ ทรงมอฮอบ
พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอบ
อะไรนะคะ
มาหอบ
<laughs> พอทุกคนเราเสียเวลากันมากแล้ว มา เราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยอ้อยตื่นเต้นไม่ได้สุ่มนานมาก 10 ลูกแรก เอาแล้วนะ 10 ลูก 10 ลูก 10 ลูก ไป โอ้โห ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โห ประเดิมความเกลือเลยเหรอ อ้อย แมวร้อง แมวร้องทำไมลูก มานี่มา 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ ไว้ไต่แล้ว โอ้โห ความเกลือเริ่มมาทุกคน 10 ลูกต่อไป เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ 10 ลูก เฮ้ย เอาพออ่ะ เอาพอ ไว้ skin ลุงไว้ อ๋ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยชัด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  <laughs> อะไรครับเนี่ยต่อไป5ลูกเหรออ่ะเปิดให้หมดเลยละกันหุยหุยท้อง ท้องตัวอะไร อ้ากีตาร์ อ๋อ <laughs> 25ลูกออกของทองอะแกโอ้เกินไปมุยเกินไปมุยเอาละเอาละมึงกูทีนี้แหละมึง ออกมาแล้ว1ทอง เหลืออีก2ตัวละครที่เราต้องการมาถ้างั้น10ลูกต่อไปเลย10ลูกต่อไป Hello let's go let's go อ๋อ
Hello.
เฮ้ยเริ่มเข้าข่ายแล้วนะเอาแล้วนะเอาละเอ้ยเฮ้ยตาคุณพี่ไม่ได้นอนเหรอครับคุณพี่
Hi.
<laughs> คุณพี่ไม่ได้นอนเหรอคุณพี่โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อเฮ้ออันนี้ของใครเนี่ยอ้าวไม่ทันละอ๋อ ลองไปเลยลูกมา10ลูก10ลูก10ลูกต่อไป let's go ทองไหมไม่ทองไอ้บ้าเอ้ย เอาไงดีวะโอ้โห อันนี้ของใครอ่ะ พายน้ำอ่ะพายน้ำกูมีท่าทางละอันนี้ของพายอู้อู้อู้พายน้ำกูมีท่าทางแล้วว่าเอาว่ะ อ๋อ ทำจริง หลงฉันต้องการบุญแกแล้วว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมา ถ้า10ลูกนี้ไม่ออกนะทุกคนเราจะพาแมวหลงของเราเนี่ยแมวเราชื่อหลงนะเดี๋ยวเราจะพามาเปิดกันเลยดีกว่า
Okay.
10ลูกนี้ออกไหมออกไหมไม่ออกโอเคมา มานี่มาเร็วเร็วเร็วเมียวเมียวเมียว โอ้ยน้องข้าวไม่ โอ้โหไอ้บ้า <laughs> ไอ้บ้าเหลือแค่ 3,000 แล้วนะมานี่มาหลงมาแป๊บนึงแป๊บนึง หยุดก่อนมานี่ก่อนแป๊บนึงไม่อย่านอนสิมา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 เร็ว อย่าทีบอย่า เดี๋ยวไม่ให้กินขนมนะแอะแอะแอะอย่า อ่ะหลง
Hello.
เรียกดิเมียวพูดเมียวเมียว เอามึงไม่พูดวะทีนี้นี่หลงกดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กดตรงนี้เดี๋ยว กดตรงนี้ หลงแกจำไว้นะถ้า แกสุ่มแล้วไม่ออก skin ทองฉันจะไล่แกไปอยู่วัดแล้วนะ มา กดแล้วนะกดตรงนี้ตึ้งอ้าวไม่โดนชิบหาย แป๊บนึง อ่ะกด แกสุ่มแล้วไม่ออก skin ทองจะไล่แกไปอยู่วัดแล้วนะ โอ้โหไอเนี้ยไปอยู่วัดเถอะ <laughs> ไปอยู่วัดเถอะ ไปอยู่วัดเถอะไอ้หลงเฮ้ย ของป้าเหรอเนี่ยอุ้ย อุ้ยดอกตรงหน้าอกเลยป้าโอ้โหไปอยู่วัดเถอะหลงนะ โอ้โหไอ้บ้าโอ้ย อะไรอ่ะจะหมดแล้วนะงบมีแค่นี้นะเอาดีๆอีก19ลูกเหรอขอให้มาก่อนได้ไหมมาก่อนได้ไหมมาก่อนได้ไหมสาธุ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 มาก่อนได้ไหมมา ก่อนอ่ะเก็ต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 
Hello.
ไม่รังตัวแก ยังไงสิ โอ๊ย กูโดนเขากระทืบแน่เลยข้อหาหมันไส้ พอละทุกคนพอละดูเหลือแค่สี่ไม่ใช่สี่เหลือแค่ 1,400 จะบ้าตายแต่ก็ได้อยู่นะได้มา2ตัวละครนี่ได้มา2 skin มา เดี๋ยว ไหนวะไหนวะไหนวะเกตเกตเอ้าเดี๋ยว เอ้า เอ้าอ๋อนี่ อ๋อ สวยมากลูกแม่โอ้ my god เอาดอกลำพึงลำไพหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ my gosh ไหนท่า อ๋อ <laughs> สวย สวยจริงๆเลย แล้วก็อีกท่านึงอะคำนับโอ้โหสง่างามมากลูกแม่ หมุนอีกหนึ่งกรุ๊ปโอ้โหสวยวะ ดู ความออร่าเปล่งปลั่งโอ้โห มึงเกือบแล้วนะเกตนะมึงเกือบแล้วนะอีกแค่10ลูกแล้วนะกูจะเผามึงอยู่แล้วนะเกตนะ โอเคแล้วก็อีกเดี๋ยว มีอีกตัวละครหนึ่งนี่นะอีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือ น้องกีตาร์ กีตาร์อ๋อนี่ไง ทรงมอฮอบเนี่ย <laughs> ทรงมอฮอบเนี่ยลูก ลงมา เอ้ยมันไม่ใช่ทรงผมนี่นะมันคือทรงหมวกเหรอหมวก <laughs> หมวกดอกไม้กูถามจริงโอ้โหกูนึกว่าทรงมอฮอบ เหมือนเลยนะเนี่ยถ้าดูไม่ออกนี่เหมือนเลยนะน่ะมอฮอบเลยนะเอาจริง สวยก็อีก skin หนึ่งเป็น skin ทองก็ขออนุญาตไม่เอาแล้วนะทุกคนเพราะว่า เราต้องเก็บงบไว้ซื้อตัวละครไม่ใช่สิ ซื้อ skin ของแจ็คนั่นเองโอเค
Okay.
ปาละทุกคน ก็เดี๋ยวส่วนรีวิวนั้นก็ เจอกัน วันพฤหัสวันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวได้เอาเกตออกมาขอบคุณอ่ะ เอ้ยเอาเกตออกมาบอกลาก่อนมามึง บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอันยองคัมซามิดะบ๊ายบาย <laughs> ไม่เกลือชอ <laughs> กูโดนคอทืบแน่